สวัสดีครับวันนี้เราจะ มา ดู YouTube นะครับ ก็จะเป็นยังไงนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีวันนี้เราจะมาดูคลิปที่นักฝรั่งก็ทำกันนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูเลยครับตอนนี้เราก็เข้ามาได้แล้วนะครับ แล้วเราจะมาดูกันเลย ว่ามันจะมีอะไรตลกเราไปดูกันเลยนะครับเข้า YouTube ที่ผมดูก็จะเป็นของเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เดี๋ยวครับ ก็จะมีอย่างนี้ครับผมชอบดูนะ มันจะอ้วกแตกเลยนะครับนี่ครับ นี่คือเลโก้ครับ แต่นี่เป็นบ้านคนผมชอบดูเหมือนกันนะ ก็ Epic Time นะ ครับ ก็เป็นยูทูบเบอร์นะครับ ยูทูบเบอร์รุ่นใหม่เลยนะ นี่มันโหลดคือ ช้ามาก เพราะเราไม่ได้ทำติดเน็ตใหม่แล้ว ผมจะพิมพ์อย่างนี้นะครับ อันนี้ผมพิมพ์ไปแล้วนะครับ นี่คือช่องผมเองนะครับ ชื่อช่องว่าตระกูลไลค์ channel นะครับ ตอนแรกก็บอกว่า ตอนแรกจะเขียนว่าตระกูลไลค์ channel นะครับ แต่ถามพ่อว่า พ่อครับ มันชื่อคำว่า channel มันเขียนว่า channel หรือเปล่าไม่เอกหรือเปล่าไม่ต้องเติมพ่อว่าเติมเติมเติมเอาแล้วชื่อ ตายละกลายเป็น channel เฉยครับพี่ให้ผมไม่ดู ช่องผมก็ลงมาเยอะแล้วก็ มีบางส่วนที่ผมลบมาเพราะว่า นี่ออกเด็ดเลยครับ มันมีนี่ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ผมเพิ่งออกครับ เป็น ออก2คลิป ที่ผ่านมานะครับ แล้วเปิดให้ดูครับเป็นอันนี้ครับ มาดูกันเลย แล้วก็จะเห็นผมหน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้มันยังมืดอยู่
บอก ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ ตอนนี้ผม อยู่ที่ที่ไหนสักที่หนึ่งบนโลก นี่คืออะไรครับ ถ้าผมบอกทั่วไปก็
นะครับก็เป็น ไม่ใช่ทีนะครับรัตทีไหลไพบูลย์นะครับอันนั้นแบงค์นะครับ คือแบงค์ออกเกือบทุกคลิปเลยนะครับ ขอบอกเลยนะครับ เป็นพิธีกรผมเป็นตากล้องนะ คนทำคลิปเป็นตากล้องเฉย แล้วก็ตัดต่ออย่างเงี้ยครับ
ใครบ้างครับ
นะครับ ให้ดูต่อนะครับ
ใครบ้างครับ
นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็มีคลิปหนึ่งนะ คลิปหนึ่งก็จะเป็นแบบ เช่น เป็นดอกไม้นะครับ เราไปสวนดอกไม้กับ เจ๊ครับเป็นน้านะเป็นน้า เออใช่เนี่ยครับ สวยมาก อันนี้เป็นดอกไม้ของสวนป้าจวนลุงใจนะครับ อันแรกเมื่อกี้เป็นสวนของ สวนหน้าวัดนะครับ ที่วัดต้นพึ่งนะครับ สามารถไปเที่ยวกันได้นะครับ ไปแอวกันได้นะภาษา เอาดับเฉยครับ เอาอีกแล้วเดี๋ยวใหม่ครับเอาใหม่ นี่ครับดอกเขาสวยมาก แต่ตอนนี้น่าจะ เหี่ยวไปหมดแล้วบ้าง โอเคครับ เราไปต่อไปเลยครับ มันไม่ไหวจริงๆครับผมว่า เดี๋ยวเราไปดูคลิปที่ผมชอบเปิดดีกว่า มันเป็นคลิปเกี่ยวกับที่เขาทำรถเองอะรถหรูๆอย่างเงี้ย อยากดูไหมโอเคครับ ทุกคนอยากดูมากๆเลยทุกคน มันชื่อว่า N H E N นี่แหละ เอ้ยใช่ T แล้วก็ เป็นทีวีนะครับ เป็นคาร์เขาทำเองเลยนะ ผมก็ไม่รู้แปลกใจมากเลยว่าเขาทำได้ไง แบบสวยมาก แต่โคตรช้านะ โคตรช้าเลยครับ ตอนนี้ยังไม่ออกเลยนะ โอ้ยยังไม่ออกเลยครับ เออออกแล้ว โอเคครับ เรามาดูกัน